สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย อบอุ่น อะ ตุ้มมา ตุ้มมา ลูกตุ้มมา
คิดถึงละสิ
คิดฮอด ได้ยินแต่เสียงเหมือน
บ่ได้ร่วมพากันหลาย
เออ สวัสดีลูกๆ เด้อ แม่ติ๋มมาฮอดแล้วพี่น้อง
หมู่บ้านอยู่ดีๆ คันแข้วตีเฮา เพิ่นว่า
คันแข้ว ไคตัวบ่หยิกพร้อม
ใส่แว่น
เนี่ย
เออ
อาบน้ำไปลูก
อาบแล้วค่ะ
เรียบร้อย
แม่ติ๋มมาฮอดแล้ว
ไปเล่นน้ำทะเลมา ไปอาบ
บ่
ได้อาบ
โอ้ ใส่ละน้ำทะเลคือบ่ห่อมาฝากแน่
เดี๋ยวบ่แม่
ถามบางทีได้จักอึกล่ะนี่
อุ้ย เค็มเค็ม ว่ามันกินเกลือไปเบิดอันโลหนึ่งพุ้น
ไปเล่นไกลเด้อ คลื่นซัดเด้อ
โอ้ย พวกหนูบ่ลงไปไกลเลยอะ
ไข่กันเบิดละแม่
ได้เอ๋ ได้อะไรกินเนาะ
โอ้
ทนฮอดๆ เนาะ คิดฮอดบ้านเลยบ่า
แม่ก็กำลังสั่งเขามากิน แม่มาฮอดดนแล้วบ่ค่ะ
มา เพิ่งมาฮอด หิวข้าว ข้าวเช้าเด้นี่
โอ้ย
ย้านบ่ทันประชุม
เพิ่นเลื่อนไปเป็น
หนูก็ย้านอันบ่ทันประชุมจ้ะ
ในความรู้สึกเนาะ อันนี้มาอยู่ปีแรกกันบ่
แม่นค่ะ
แล้วก็บ่ มื้อนั้นแม่ถามก็บ่เคยเต้นจักเทื่อเนาะ
แม่นจ้ะ
สามคนนี่คือบ่เคยเต้นจักเทื่อ
หนูเต้นหางเครื่องหมอลำ
หนูเป็นเด็กนาฏศิลป์ค่ะ
โอ้
แต่นี่
กากามบ่
ค่ะ
สารคามบ่
บ่ค่ะแม่ อยู่อุบลพุ้นค่ะ
อ๋อ อุบล <coughs> อันนี้แม่นน้องหยกบ่
แม่นค่ะ
เออ น้องหยก
แม่จำได้
แม่จำได้
แม่จำ
จำได้แต่น้องหยกอะ
เพราะว่าเล่นแต่อยู่แต่นำกันอะนะ
เพื่อนก็จำ
ผู้อื่นก็
จำหน้าได้แต่จำชื่อบ่ได้
หนูก็เป็นเด้อค่ะแม่ อันนั้นจำแต่หน้าได้ แต่ว่าจำชื่อบ่ได้
แต่ว่ามื้อนี้เฮาไปนั่งอยู่อันหาดเนาะ กับมีพวกแม่ๆ เพิ่นก็ว่าสิมา มีแต่ผู้สิมา ฝนตกก็สิมา เพิ่นว่า
บ่ตกดอก
หนูว่าบ่ตก
บ่ตก บ่ตก
อันนี้ซื่อ
ๆ เพิ่นเฮ็ดให้มันบ่ฮ้อนซื่อๆ
มาสัมภาษณ์บัดนี้ มาอยู่ ตื่นเต้นบ่ มาอยู่แบบ มาอยู่หมอลำแบบเต็มๆ แบบเต็มพิกัด
ตื่นเต้นค่ะ
แม่ติ๋มสิถามน้องหยกก่อนพี่น้อง ในความรู้สึก การใช้ชีวิต <coughs> แบบใดมันตื่นเต้น มันแบบใด มันเวลากิน เวลานอน เวลาอยู่กับหมู่ เวลาเต้น ออกหน้าเวทีแบบ มีความรู้สึกยังไงบ้าง
มัน สิ่งที่เฮาคิดกับสิ่งที่เฮามาพ้อเอง มันคนละอย่างกันนะแม่
บ่
คือจั่งเฮาเคยเบิ่งอยู่หน้าเวทีมันสวยงาม แต่เฮาบ่ฮู้ว่าความสวยงามนั้นมันยุ่งยากส่ำใด พอเฮาได้มาอยู่หลังเวที กว่าสิเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดนี่เพลงละวิ เพลงละ 50 วิ พอบ่
อือฮึ
พอบ่ต้องถามว่าพอบ่50วิพวกหนูลงมาก็คือถอดตั้งแต่ซิปซิปนี่คือต้องรูดตั้งแต่ลงบันไดแล้ว
แม่น
หัวก็ต้องถอดตั้งแต่อยู่บันไดแล้ว
อืม
และ การกินถามว่ามันก็ดี เพราะว่ามีหมู่ support นี่อยู่นำกันก็ support กัน และดีที่มีแม่ FC เพิ่นซื้อเต็นท์ให้ พ่อ FC เพิ่นซื้อเต็นท์ให้
อ๋อ นี่บ่เต็นท์ที่แม่เพิ่นสิ
แม่นค่ะ เพิ่นซื้อเต็นท์ให้
โอ๊ย ขอบคุณคุณแม่ FC เนาะ แม่หยังน้อชื่อเพิ่นน่ะ
พ่อค่ะ คุณพ่อ
โอ้ พ่อ
แม่นค่ะ FC เพิ่นซื้อให้ เพิ่นบอกว่าที่แรกเพิ่นเห็นพวกหนูนั่งล็อกน้อยน้อยกัน เพิ่นก็เลยซื้อให้ พวกหนูก็เลย ถ้าบ่มีหม้องก็มานั่งอยู่ ไกลแหน่ก็แล่นเอา
เต็นท์นี้นั่งสี่คนแม่นบ่ลูก
แม่นค่ะ
เออ ต้อง speed เด้อลูก speed ตัวหน่อยหนึ่ง
แต่ถามว่าพวกหนูบ่เคยขาดเพลงนะแม่ ทันทุกเพลง
เลิศมากนั่นล่ะ
เพราะหยัง หนึ่งคือถ้าเราลนมันบ่ทัน ถ้าเราลนน่ะมันเฮ็ดหยังบ่ถูก เราต้องใจเย็นเย็น
มันยางไปวันหนึ่งนี่พอ
รูดซิปเราก็ต้องมันตึบตึบ
มันยางไปวันหนึ่งนี่
ต้องช่วย
แต่ว่า
คันบ่นี่ก็ช่วยกัน
แม่นค่ะ ช่วยกัน ปกติก็ช่วยกันอยู่แล้วนะคะ คือจั่งหนูขึ้นลำนี่บ่ได้ขึ้นเพลงก็ช่วยกัน ถ้าถามว่าภาพรวมมันดีบ่ มันก็ดี แต่มันก็คนเราเนาะ มันบ่ได้มีหยังสำบายไปกว่านี้ดอกแม่ ถามว่ามันลำบากมันก็ลำบาก
ลูกอันนี้ <coughs> เรามาหาเงินเนาะลูกหล้าแม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
อย่างน้อยเรา ก็มีงานทำ
แม่นค่ะ
แม่น
เพื่อน
ไคกว่านอนอยู่ซื่อซื่อ
ให้คิดว่าหมู่อยู่ได้
เราก็
เรา
เราก็อยู่ได้
อยู่ได้ แม่นค่ะ
หมู่เฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้
แม่น มันบ่มีอิหยังสิเก่งลื่นคนไปได้ดอก
มันบ่มีงานใดสำบายส่ำเดะแม่ ว่าเรื่องสิได้เงินมาแต่ละบาท
แต่นอนอยู่ซื่อซื่อก็เมื่อยลูกเอ้ย
แม่น
บ่มีรายได้รายดี
แม่น
อันนี้อย่างน้อยเราก็มีงานทำ มีงานทำแล้วก็มีหมู่ มีหยังก็กินนำกัน อยู่นำกันลูก อย่าผิดใจกัน
แม่น
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่
แต่พวกหนูเป็นคนที่แบบว่าเว้าเสียงดัง แต่บางคนก็สิคิดว่าพวกหนู
แม่รู้แล้ว <laughs>
ร้ายกันด่ากัน แม่รู้แม่นบ่
แม่ก็นั่งหัวอยู่เดะ มื้อเล่นอยู่ไส มื้อเล่นอยู่ อั่น กบินทร์น่ะแหม
แม่นนะเรานั่งใกล้ใกล้กันนั่น
ค่ะ
นั่งใกล้กัน นั่งหัวเราะลูก
อ้ายกับข้าวแม่มาแล้วค่ะ
กับข้าวแม่มาแล้ว
ตำแตง
พวกหนู
ระวังหวยเด้อจานมันนั่น
พวกหนู อั่น พวกหนูนี่สิเป็นคนที่แบบว่าเว้านำหมู่น่ะเว้าบ่ม่วนดอก
พวกหนูเป็นคนเว้ากันบ่ม่วน
แต่ก็รูดซิปให้กันเดะ แต่ก็เฮ็ดให้กัน
เออ นั่นล่ะ
สิเป็นจั่งซี้
คนดีมันอยู่แปบ้านล่ะ
หนูมันจั่งใดในความรู้สึกหนู
<laughs>
ถ้าให้หนูไปตีหน้าแบบ <coughs> อุ๊ยเธอจั่งซั้นจั่งซี้หนูเว้าบ่ได้แหมแม่
เออ
พวกหนูมีแต่
หนูก็เลยเผย
ดีแล้ว
กูกูมึงมึง
ไปเลย นี่รับได้ก็ได้ รับบ่ได้ก็
เป็นตัวเราล่ะดีที่
ต้องรับ
<laughs> แม่น
สุดแล้ว อันนี้ล่ะ น้อง
ต้นหลิวค่ะแม่
ต้นหลิวเนาะ
แม่จำหนูเด้อ
ต้นหลิว อันนี้น้องหยก อันนี้ต้นหลิว
อุ้ย
พลอย
ฮ้อนบ่คะ
น้องพลอย
ค่ะ
โอ้ย
โอ้ย แนวกิน
โอ้ย กินนำกันเด้อล่ะ
จ้าแม่
มีแต่แนวมาสู่มาต้อนแท้เนาะ
ข้าวเพิ่นนึ่งให้เฮาบ่
เดี๋ยวหนูไปเอามา
เออ เออ อีหล่าไปเอาข้าวไปลูกไป
ไปรถครัว ไปเอา
กินนำกันนี่ล่ะ กินนำกัน ขาดเหลือหยังเดี๋ยวแม่สิซื้อมาเติม เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองมื้อนี้
เออ ขอบคุณค่ะ
แม่ติ๋มเลี้ยงเอง
เว้าฮอดหนูมาอยู่นี่แม่นบ่แม่
จ้ะ น้องต้นหลิวเนาะ
คนอื่นเขาก็สิคิดว่าอาชีพหมอลำมันสำบายเนาะ แบบได้มาลัย อยู่ซื่อก็เขาให้มาลัย ฮ้องเพลงซื่อๆเขาก็ให้มาลัย เต้นซื่อๆเขาก็ให้มาลัย แต่ความจริงก็คือ นี่แหละ ชีวิตเฮาอยู่แนวนี้แหละเนาะแม่ ห้องน้ำ ลำบากสุดก็คือห้องน้ำ หาห้องน้ำยาก แต่ถามว่าอยู่ได้บ่ มันก็อยู่ได้
มันก็บ่มีหยังสบายดอก
แม่นอีหลี มันบ่มีอิหยังสำบาย คนเฮาเบิ่งพ่อแม่เฮาเฮ็ดนาเนาะ กว่าสิขายข้าวได้เงิน เดี๋ยวเบิ่งล่ะ เมื่อยจนว่าตากแดดหน้าดำ อันนี้เฮาก็เมื่อยคือกัน แต่ว่ามันเป็นความสุขของเฮา
มันเป็นความสุข มันอยู่ที่ใจ
แม่น เฮามักแนวนี้ เฮามักทางนี้ จั่งใดใจเฮาก็สู้อยู่แล้ว คันว่าเฮามักแม่นบ่แม่
แม่น ที่สุด ที่สุดลูก
ที่สุดเลย เนี่ยคือจั่งฝน ยามฝนรินมาใจก็สู้เด้ ใจสู้เด้ บ่แม่นว่าสู้ เฮามักในแสงสี เฮามักเพลง เฮามักในความม่วน เฮาก็สู้
เทิงม่วนเบิดเทิงได้เงิน คันเฮาคิดว่าเทิงม่วนเทิงได้เงิน
แม่น
เทิงเมื่อยเทิงได้เงิน
คือจั่งเฮามาเบิ่งหมอลำซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
เต้นซื่อๆก็ได้เงินจั่งซี้แหม เออ แนวม่วนแนวเฮามักเนาะ หนูก็อยู่นำอันนี้มาแต่น้อยๆแล้ว ตาหนูก็เป็นหมอลำ ยายหนูก็ไปนำหมอลำคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ลำ มีแต่ตาไป หนูก็ไปนำเพิ่นตั้งแต่น้อยๆ หนูก็ฮู้ว่าความลำบากมันเป็นแนวใด ในใจหนู โอ๊ย หนูอยากเป็นหมอลำแฮงเด้แม่ ตอนเด็กน้อยคือแบบ โอ๊ย ใหญ่ขึ้นมาหนูสิมาเป็นแนวนี้ แล้วพอจบ ม.6 มา นี่ล่ะ เห็นเพิ่นรับ มาเลย ตัดสินใจมาเลย พอเพิ่นรับ พ่อแม่ก็ซัพพอร์ตทุกทาง อยากให้ลูก
ได้ เพิ่นก็บ่ได้ห้ามได้หยัง
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ห้าม เพราะว่าลูกมักทางนี้ พ่อแม่ก็ภูมิใจที่ว่าเฮามาหาเงินใช้เองได้
เออ
แม่น พ่อแม่นี่ โอ๊ย ว่าแม่นสิยอดากดมละซุมื้อนี้
เออ ออนซอนแฮงโอ้ย
แม่นค่ะ
ดีลูก ดี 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 อ่ะ แม่ติ๋มก็ชื่นชม เอา ให้กำลังใจเนาะ อยู่นำกันนี่ล่ะ ให้ดังๆ ปังๆ ไปหน้า
โอ้ย สาธุค่ะแม่
ให้ขึ้นให้เกิน เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เพราะว่ากลับห้องกลับบ้านก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย
แม่น เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาว่าง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สัมภาษณ์ลูกเต้าพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง ห่าลางมื้อก็นั่งใกล้กันก็บ่ได้คุยกันก็มี เพราะว่าต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเนาะ
แม่นค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ